มันไม่เป็นตะเกียบ เอาถือเอา <laughs> สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววัน ลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็คือกำลังสิผูกแขนทุกคน เฮาเตรียมอิหยังไว้เรียบร้อยเนาะ ว่าสิมีของกิน แล้วก็โต๊ะ ได้ไหม เด้ทุกคน บ่อนฮับแขก เดี๋ยวหมู่คู่ก็สิมา หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่ตามบ้านนี่แหละ แต่ทอนบ่ฮู้ว่าเขาเจ้าอันนั้นคนหลายปานใดเนาะ นี่ ตอนนี้ทางในก็คือกำลังสิผูกแขน กำลังเริ่มผูกแล้วเนาะ อันนี้สิเป็นของขวัญ เขาเอิ้นว่าหยังนะ ของขวัญผูกเด้
เอาเส้นเดียว
เอา
เอาหัวหน้ามาผูกแขน
บอสพาเฮ็ดเด้อนี่เด้อ ผู้ใหญ่พาเฮ็ดเนาะ เฮาก็เฮ็ดตามนี่ <laughs> นี่ ปอดโถ แซงเขาถ้าผูกพร้อมกัน เราจะมานั่งที่ลูก ถ้าผูกพร้อมกัน ให้ผู้เฒ่าเพิ่นผูกแล้วก่อน เฮาจั่งเข้า
กิฟต์เซตเนี่ยนี่นะ กิฟต์เซตยัง
ปิ้นมาเบิ่งดูลูก เออ
พ่อมันทั้งนั้นคนนี้ แม่มันทั้งนี้มันไปบ่ได้
อันนี้แม่นม
แล่นปลาได้บ่ ไปหาเห็ดกับย่างปลาได้เนาะ
ส่วนคนนี้ก็หลับ ข้อยบ่ฮู้เรื่องอิหยังเลย ลาวว่า เจ้าคือบูดแท้อีนาง เฮ้อ <laughs> วาย
ลาวมักนอนเฮ็ดแนวนี้นะ เอามือลาว
มือลาวน่ะบ่เคยเอาออกแต่หน้าลาวได้
มาแบบสวยเด้
โอ้
เออเบิ่งแล้วนอนแล้วเฮ็ดจั่งซี้
เรามักเอามือไกลนะ หลับแล้วพี่น้องเอ้ย หลับปุ๋ยเลย แต่ว่าทางนี้ก็คือยังอัน ส่วนคนนี้ก็หลับ
หน้าบูดแท้
ข่อยบ่ฮู้เรื่องอิหยังเลย ลาวว่า เจ้าคือบูดแท้อีนาง เฮ้อ <laughs> วาย
ลาวมักนอนเฮ็ดแนวนี้นะ เอามือ
มือลาวน่ะบ่เคยเอาออกแต่หน้าลาวใด
มาแบบสวยเด้
โอ้
เออ เบิ่งแล้วนอนแล้วเฮ็ดจั่งซี้
ลาวมักเอามือไกลนะ หลับแล้วพี่น้องเอ้ย หลับปุ๋ยเลย แต่ว่าทางนี้ก็คือยังอัน เอาผ้าผูก
ผูกตามน้อยเลย มันเป็นขนาดดีมีแฮงเลยเด้อ ร่ำรวยให้มันมานี่เฮ็ดบ่ได้ก็
เจ๊แร่ เจ๊แร่ได้อะไร หืม
ได้สิน อยู่ดีมีแฮงเด้อขอให้ลูก
เอาไข่ใช่ เอาไข่
หลานเป็นบาปเป็นกรรมได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานกัน อายุมั่นขวัญยืน เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร
ยืนแล้ว
ใส่หัวเนี่ยที่ลอย ลอยตุ๊บใส่หัวเนี่ยที่จับจับใส่น่ะ
ได้ฝากใส่หัวนำบ่
เอามา สิผูก แฮง ให้ลูกให้หลานเพิ่งลูก
ผูกต่างเด้อ บ่แม่น
ผูกต่างเด้
ป้าผูกอันนั้นทางใดน่ะ ผูกต่างเด้อ
มีแฮงเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อเฮ้ย แม่เฒ่าบ่เบิ่งหลานไผสิเบิ่ง เอาค้ำคูณเฮงๆ ขึ้น เอาร้อยผูกอันนี้แล้ว ไป
มาคอยผูกเด้
เอาให้เขาเอาผ้าขาวมา
มาเลย ผูกมือก่อน มาหลัง
เอาไปมา
มา
อันซุมผู้เฒ่าล่ะ พาเข้าเข้ามาข้างในพี่
เอามาให้ผู้เฒ่า
นี่
เอาไปทางนั้น ไปเอาผ้าขาวมาบอก มาถ่ายให้แม่มันถ่ายรูปบอก เอามาให้แม่มัน
โอ้ย ใส่ผ้าใส่หยังมา ผ้าขาวนะ ซุมผู้เฒ่า
แต่มาเป็นผ้านะพี่
โอ้ ทำบุญ สิเอาไปข้างหน้าก็บ่ไป
กำลังวนๆ
ไปหวดหลังกันเลย
เอามาเป็นผ้า มาพี่ มาพี่
อย่าว่าทางหน้า
คือบ่ยกไปทางหน้า ผู้เฒ่าอยู่ข้างหลัง ยกไปทางหน้า
เอามาอีก แม่แพง ผ้าขาว แม่แพง เอามาอีก ผ้าขาว เอามาอีก ผ้าขาว
ปาด ฮับขวัญหลาน
ของป้าซัน ฝากขวัญ ฝากผูกแขนหลาน 1,000 บาทเนาะ ส่วนของบ่าวหมีก็ซอยกันเลี้ยง ค่าแพมเพิร์ส ค่าใช้จ่าย
อย่าขี้ไห้เด้อ
ดีแฮง บ่เจ็บบ่ไข้
บอกว่าบ่ขี้ไห้ มันยังไห้อยู่
ใหญ่ไว
ๆ ใหญ่ไวๆ ลูก ใหญ่ไวลูกแล่น
ได้หรือบ่ ชื่อ ใส่ชื่อมันนะแม่ ใส่ใบกอยบ่
ใบกอยนี่แหละ น้องใบกอย
กอย ใบกอย
กอยร้อยกอย
ยิ้ม
มาข้างหลังนี่ผูกหลายเด้อ
โอ้ยแม่ ป้าขาวป้า เอาไปนอนอีกแล้วบ่
ผู้มาหลังกับผูกนำหลังมาก่อนกับผูกก่อนเนาะ แต่ว่าผูกแล้วก็กินข้าว ซุมผู้เฒ่าผูกแล้ว
อันนี้ของเอื้อยที่
เพราะว่ามันยังอันนั้นเนาะ
ของคนน้อย
แต่เช้า
มีการเตือนกันบ่ อย่าเอาโป่งไหล จำมา
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ปีใหม่แล้วโชคหมานร่ำรวยเนาะ ขอให้ยอดวิวปังๆ
อันนี้ผูกแพนนี่ผูกให้เสี่ยวนี่
สิได้ยาวนะ
มาเฮ้ยเสี่ยวมา มา
เสี่ยวนะ หลังจากที่ผูกแขนแล้วเนาะทุกคน แล้วก็สิมีกินข้าวเนาะ ยอข้าวยอน้ำ ส่วนทางนี้ก็นอนเนาะ
โดย
ทางนี้ก็สิเป็นแม่ครัวพี่น้อง อีแม่กับผู้แหละ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน แล้วก็ยอข้าวยอน้ำเนาะ แล้วก็กินข้าว
คันหม่องใดเบิดในโตเบิดแล้วมาเอาใหม่เด้อ
อุ้ย มีข้าวปุ้นทุกคน เดี๋ยวซันสิพาไปเบิ่งน้ำข้าวปุ้นทางหลังครัว เตยเจ้ากินข้าวแล้วเนาะ ถ้ากินพร้อมกันเนาะ <laughs> นี่ มื้อนี้เต็มอยู่นี่ โอ้ย ไอ้มอนคือนั่งไกล นี่ อันนี้แม่ย่าข่อยเด้นี่ แม่ย่าป่อย แต่ว่าลูกลาวเอาเมียเบิดแล้วจ้ะ <laughs> ยังเหลืออีกคนหนึ่งนี่ เจ้าสิเอาข่อยอยู่บ่นี่เหรอ
บ่เอาบ่ เบิ่งแน่นี่นะ
เพื่อเจ้าใหญ่นี่พอดีข่อยเฒ่ากว่านี้อีก ฮะ
นี่ๆ บ่อยากได้บ่ได้คอนี่
นี่ ป๊าด น้ำข้าวปุ้นพี่น้องได้กินก็เป็นตาแซ่บแล้วเนาะ อันนี้ของเบากีเฮ็ด ย่านหยัง หาให้กินนำในติข้าวนะ
เพิ่นเฮ็ดได้สบายดีพี่น้อง บ่ได้กินเอาวอเพิ่นว่า
<laughs> แม่นบ่ เอาเว้าเบิ่ง เว้าเบิ่ง <laughs> เขินเลยค่ะ โอ้ย
นั่งอยู่ นั่งอยู่
บ่ เดี๋ยวเฮาสายกินข้าวพร้อมไอ้มอนพรไซ เดี๋ยวต้อง พุ่นแหละ ก็มีส่ำนี่แหละพี่น้องเนาะ เฮ็ดแบบมีแต่คนในครอบครัวเฮา แล้วก็หมู่คู่อีก แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่ตามบ้านเฮานี่แหละเนาะ ຈົກເຂົ້າໄປໃສ?
ນີ້ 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 ອັນນີ້ນະ ໃສ່ເຂົ້າຕະຫຼາດນະ ນີ້ ນີ້ ໃສ່ແນວກິນ ນີ້ ທົງເປັນແພັກນະ ປ້ອນແລ້ວແກ້ວນະ. ຕານຢູ່ເທິງກໍເອົາຜັກກະເດົາມາບີບລົງ.
ແຊບ ແຊບ. ເຮົາໄປນັ່ງກິນເຂົ້າທາງໜ້າ ດຽວເອີ້ນເດັກນ້ອຍໄປກິນຊີມອນພອນໄຊ.
ກິນນຳແມ່ຈຸກເອົານີ້ ໂອ້ ຈົກໄປຕິບແລ້ວ ມັນເບິດຕິບແລ້ວ ເອົາໄປເປັນຕິບແລ້ວມັນອັນນັ້ນ.
ເປັນອັນໃດ ຖືກປາກຢູ່ບໍ່ແມ່ໃຫຍ່? ແຊບຢູ່ບໍ່? ແຊບວ່າຊັ້ນ.
ແຊບ ກ່ອນເຂົາຄຳແລກກໍເບິດວ່າຊັ້ນ. ຈະມາເຂົ້າຫຼືບໍ່? ບໍ່ເຂົ້າກໍຍາກ. ຈະໄປຜູກແຂນໃຜກໍແຂນຢູ່ບ້ານ.
ງານຜູກແຂນເດ ທາງໜ້າກໍແຂກຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ ກິນໄປໆມາໆ. ນີ້ ລໍສັກຄູ່ນະຄະ ກຳລັງໄປຫາແນວກິນໃຫ້ ກຳລັງໄປເກັບເຫັດ.
ກຳລັງຊິມ່ວນ. ເອົາລະບໍ່ມາກິນທຸກຄົນ ກຳລັງເຕັ້ນສອງສາມເພງ.
ອ້າວ ກໍມີລົດຢູ່ ກໍບອກວ່າໃຫ້ມານຳຫຼັງ ເຈົ້າຂອງຫາກຍ່າງອອກມາເອງເນາະອ້າຍເນາະ. ເອີ ເນາະອ້າຍເນາະ ເນາະ ເອີ ໃຫ້ເຮົານັ່ງເຊເວໃນໂຕນະເນາະອ້າຍ. ເອີ
ປີໃໝ່.
ມາເດີກິນເຂົ້າເດີຈ້າ. ອາຫານການກິນກະຊິມີຕົ້ມຊີ້ນ ດາດຊີ້ນເນາະ ນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນແຊບໆ ນົວໆ ກໍມີເຄື່ອງດື່ມອີກ. ໂອ້ຍ ມື້ນີ້ນະ ເບຍເຈົ້າຂອງກໍມີຢູ່ເຮືອນ ກໍເປີດຕູ້ແລ້ວກໍເຕັ້ນ ແບບນີ້ງ່າຍສຸດແຫຼະເນາະ.
ບໍ່ ບໍ່ກິນບໍ່ໄດ້.
ປາ
ກິນຢູ່ ກິນບໍ່ຫຼາຍ
ເດ້.
ຫຼາຍໂລກໂພດ.
ເຂົາເຈົ້າກໍເລີ່ມເມືອນຳແລ້ວເນາະ.
ທັງໄຂມັນທັງກະເພາະ.
ບາງຄົນກໍບໍ່ທັນໄດ້ມາພີ່ນ້ອງ.
ກັດฉันก่อนค่ะ
ເດັກ ຊຸມເຈົ້າບໍ່ນັ່ງໂຕກົມນະປ້າ ມັນຈັ່ງກວ້າງ. ໄປນັ່ງໂຕພຸ້ນ. ໂຕອັນນີ້ມັນອັນນັ້ນ. <laughs> ໂອ້ຍ ເຮົາຄິດແລ້ວວ່າເຈົ້າພາບໜ້າຊິນັ່ງທາງນັ້ນ ເພາະວ່າທາງນີ້ມັນແດດຢາກສ່ອງຢູ່. ໄປ ຫອບອີກທຸກຄົນເນາະ ໂຍກລູກ. ສະເພາະເຈົ້າພາບກໍເຕັມເຕັນແຫຼະຄົນນະ <laughs> ເນາະ.
ຈານຜັກນີ້ເອົາໃຫຍ່ໄປ
ຈ້າ ຈ້າ.
ຈານ ໄມ້ຈານເຂົ້າປຸ້ນກໍຍາກ.
ໂອເຄ
ນ້ຳແຂງ.
ໄປ ໂກ້ ໂອ້ ບັກກ້າ ເປັນຈັ່ງໃດ ແຊບຢູ່ບໍ່ທີ?
ແຊບ ແຊບຈ້າ ແຊບ.
ຜູ້ບ່າວ
ບອກແມ່ລູກ ໂດຍ
ຜູ້ບ່າວຄືຂືຍຊຸຍແທ້.
ແຊບກະຫໍ່ມາກິນ.
ເຈົ້າລືມຂ້ອຍລະບໍ່?
ຕາວັນ ສະບາຍດີຕາວັນເດີລູກ ສະບາຍດີດ້ວຍນະ.
ສະບາຍດີກັນລູກ.
ຫຼໍ່ໆ ສະບາຍດີເດີ ປີໃໝ່ ສະບາຍດີ.
ມີດເອງເສງ
ກິນຊັອກໂກແລັດ.
ມື້ໄປໃສ່ບາດນະ ເພິ່ນເຂີນເຈົ້າບໍ່ຢູ່ ເພິ່ນຈັກໄປລີ້ຢູ່ໃສ. ປາດໂທ້ เนี่ย อันนั้นมันเซเลยทุกคน มันพัง
เอาออกมาเฮียซะนะ
เขาเจ้าเอามาแต่มื้อก่อนพุ้น
โอ้ย
คิวเฮาแหละกินข้าว เดี๋ยวไปหาเอิ้นเด็กๆ มากินข้าวก่อนเด้อบัดนี้เด้อเนาะ โอเคแล้วทุกคน คลิปนี้สวรรค์คือสิได้ขออนุญาตลาแหละเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะ ไปแล้ว สบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
นึกว่าคลิปนี้คลิปสุดท้าย
โอ้ย หังกะเกิด เริ่มต้นเดือนใหม่แล้ว บ่ทันได้ยอดซ้ำนี่นะ